มาแล้วจ้า มา
ง่วงมาก ง่วงไม่ไหว ต่อสู้กับหนังตาตัวเองเอ้ยใครมาโอ้ไม่มีสักคนง่วงจนตาลายไปหมดแล้ว
พี่ยัง พี่จะรักผม จะรักผมเหมือนเดิมไหมฮะ ผมก็อยากรู้แบบนั้น
มีคนถามว่าน้องเป็นพันธุ์อะไร น้องเป็นพันธุ์คุโรบุตะ นั่งอ้วนไปวันๆรอถูกเอาไปย่างกิน เนื้อแน่นๆกิโลละ200 บาทจ้า รีบซื้อก่อนขึ้นราคานะ
ไม่ตื่นแล้วมั้งวันเนี้ย นอนขนาดเนี้ย ไม่คิดจะตื่นแล้วมั้ง
นี่ไง ไอ้ตัวนี้ไง ที่เขาบอกว่ามันดื้ออะที่เขาบอกว่ามันหน้ามึนอะดูสิ ดูทำหน้าสิ ดูมันทำหน้าสิ
ที่โรงเรียนเชอรี่ทวงค่าเทอมแล้วล่ะค่ะ
เหรอเท่าไหร่เท่าไหร่ไหนบอกเสียสิ
จริงๆค่าเทอมก็ประมาณ20,000แต่ว่าเชอรี่อยากได้คอนโดด้วย
อยากอยู่คอนโดตรงไหนแถวไหนสุขุมวิทเอาไหม
ตรงไหนก็ได้ที่มีเสี่ยอยู่
นี่คือน้ำพักน้ำแรงนะครับ จากการทำงานโรงงาน อดหลับอดนอนนะครับ เพื่อหาเงินมาดาวนะครับ ลงคลิปไม่ได้เพื่ออวดนะครับ อยากจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนนะครับ ผมบอกน้องชายผมเสมอนะครับว่า รีบสร้าง
ฉันมีนามว่าฮิโนกุตฉันมีประยุทธ์เป็นรัฐมนตรี แกบอกว่าอีกไม่เกิน2 ปีเศรษฐกิจจะดีขึ้นแน่นอน แต่ปีนี้เข้าเป็นปีที่8กูนี่
เยอะไป
อะไรเยอะไป
โรงเรียนเยอะไปเราไปโรงเรียนอ่ะเยอะไป
ก็ไป5 วันไง
โอ้เยอะไปมาก
หรอแล้วอยากไปกี่วัน
ตัวนี้ก็ดาวมา 8,000 จากนั้นก็ผ่อนมาเรื่อยๆครับ ก็ผ่อน เดือนละ 2,000 มั่ง 2,000 กว่ามั่งบางเดือน ก็ 5,000 ถ้ามีรายการ ฉีดวัคซีนไปหาหมอนี่ก็เยอะหน่อย มันดาวไม่เท่าไหร่แต่หนักที่ผ่อนนี่แหละ
ว้าเอ๊ะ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 ว้าเอ๊ะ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 ว้าเอ๊ะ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 ว้าเอ๊ะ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  ว้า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  ว้าว้าเอ๊ะว้าว้าเอ๊ะ
หนูไม่อยากไปโรงเรียน
ทำไมถึงเอาแต่นอนกลางวันอ๋อเพราะกลางวันมันมีแดดวะเอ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 ะวะเอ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 ะวะเอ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 ะวะเอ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 ะ วะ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  วะวะเอะ
เฮงเฮง นี่นอนท่าอะไรอะลูก ฮะ โอ้โห สบายเหรอลูก ฮะ เอาไอ้
หนูโตแล้ว โตพอที่จะออกไปเล่นนอกบ้านโดยที่ไม่ต้องตาม ไม่ต้องดุไม่ต้องบ่นไม่ต้องว่า เลิกว่าสักที แต่ยังไม่โตพอที่จะหาข้าวกินเองนะแม่
พี่เอง คนเดิม ก็ที่เราไม่เอาก็ที่เขาไม่แคร์ เป็นยังไงบ้างไปอยู่กับเขา
ฮัลโหลค่ะ ตัวนี้หรือเปล่าคะที่หลวงพ่อต้องการตัว โอเคค่ะ จับไว้แล้วค่ะ ล็อกตัวไว้เรียบร้อยกำลังจะจับใส่ลังค่ะ ยังไงก็ฝากหลวงพ่อเลี้ยงต่อหน่อยนะคะ เลี้ยงไม่ไหวเลยค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นจะจับตัวไปส่งที่วัด
อร่อยไหม อร่อยมากไหม อร่อยมากๆเลยเหรอ
โอ้ยนุช นุชดีจริงๆ มีนุชเมื่อพร้อมมันดีแบบนี้นี่เอง รักที่สุดก็ตอนเกาพุงนี่แหละ เดี๋ยวให้ติ๊บไปซื้อ
ว่า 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 ว่า
เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลงมา
ตัวนี้ก็ดาวมา 8,000 จากนั้นก็ผ่อนมาเรื่อยๆครับ ก็ผ่อน เดือนละ 2,000 มั่ง 2,000
มีคนบอกว่าถ้าไม่ซื้อแมวคงมีเงินเก็บไปได้หลายหมื่นแล้ว ใครอยากได้เงินเก็บวะ กูอยากได้แมว
ถ้ามึงทักไปหาเขาอะ แล้วเขาไม่ค่อยจะอ่าน หรือถ้าเขาอ่าน แต่เขาไม่ค่อยตอบอะ มันก็ชัดเจนอยู่แล้วเว้ย ว่าเขาอยากให้เราไปหา แม่งเลยที่บ้าน สัตว์ไม่ตอบดีนะเดี๋ยวมึงเจอกู
ตัวนี้ก็ดาวมา 8,000 จากนั้นก็ผ่อนมาเรื่อยๆครับ ก็ผ่อน เดือนละ 2,000 มั่ง 2,000 กว่ามั่ง บางเดือน ก็
นมสดเมื่อคืนเธอไปนอนไหนมา ไปนอนตรงไหนตีได้ไหมเนี่ยพ่อ นอนหน้าประตูเหรอแล้วห้องไม่มีนอนหรือไง ไม่ต้องมาขอโทษเลยไม่ต้องมาทูจ้าอะไรทั้งสิ้นเลย เธอไปนอนตรงไหนมันตีได้ไหมล่ะ แล้วเธอไปนอนกับใคร ฮะนอนกับใครเมื่อคืนเธอนอนกับใครฉันไม่เห็นเธอ ฉันตื่นมาไม่เห็นเธอนะ เอ้าทำไมเธอเป็นอย่างนี้ เธอนัดใครไว้ข้างนอกอะ เดี๋ยวเธอนะเดี๋ยวเธอนะโจ้เอาไม้มาที ต้องตีเธอละมั้งอย่างเงี้ยมันต้องตีละมั้งเป็นสาวแล้วเอาใหญ่แล้วเนี่ย แต่ไม่นึกถึงวันฝนตกนะเดี๋ยวฝนตกมาเดี๋ยววิ่งมานะ สวยจังเลยคิดว่าเดินสวยขนาดนั้นเลยไง โอ้ เดี๋ยวแม่จะตีแน่ๆแหละวันไหนไม่นอนอีกแม่จะตีนะนอนข้างนอกยุงเยอะนะแม่ตีนะ ไม้มาได้ไหมเนี่ยตีสักทีดีไหมดีหรือเปล่า ตีได้ไหมเนี่ยหน้าอย่างเงี้ย เปี้ยเลย
สวัสดีทุกคน วันนี้นุชไม่อยู่ตรงถ่ายเองเหรอโอ้ยแป๊บหนึ่งขอขยับกล้องแป๊บหนึ่งใครมาโอ้ยนึกว่านุชมาเดี๋ยวสันหลังวาบเลย
มามี่ มามี่ เออง่วงนอนยัง อ๋อง่วงนอนแล้วเหรอ ง่วงนอนก็ไปนอนนะ
ถึงเราจะไม่มีรักที่ไม่เธอแพ้แต่เรามีรักแท้เธอนะ หนึ่งสองสามเต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขา มีตีนเดินนะมันตามหัวเบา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 มันโตมาถึงเข้าใจ ควายไม่มีควายไม่เจ็บเท้าการไม่มีตังค์ โตเกียวเนยกรอบไหมครับ อร่อยนะ มีรสอะไรบ้าง มีรสเนยนมแล้วก็มีรสนูเทลล่าแล้วก็รสเนยถั่วตะกิปปี้มีรส
หนึ่งสองสาม เต่าเต่าเต่า เต่ามันมีสี่ขา สี่ตีนเดินนะ
ฉันจะไปทำงานหาเงินมาให้คุณนะคะ ฉันรักคุณ ฉันขาดคุณไม่ได้ รอแป๊บหนึ่งนะคะ รอหน่อยนะคะ
ฮัลโหลค่ะ ตัวนี้หรือเปล่าคะที่หลวงพ่อต้องการตัว โอเคค่ะ จับไว้แล้วค่ะ ล็อกตัวไว้เรียบร้อยกำลังจะจับใส่ลังค่ะ ยังไงก็ฝากหลวงพ่อเลี้ยงต่อหน่อยนะคะ เลี้ยงไม่ไหวเลยค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นจะจับ
โอ้ยร้อนมาก ไม่กล้าลงไปไหนเลย ช่วงนี้ร้อนสุดๆ ร้อนเหมือนตับจะแตก แต่อดทนนิดนึงนะ เดี๋ยวบิลค่าไฟมา นุชก็หนาวแล้ว อุ้ย ไปดีกว่า
ฉันจะไปทำงานหาเงินมาให้คุณนะคะ ฉันรักคุณ ฉันขาดคุณไม่ได้ รอแป๊บหนึ่งนะคะ รอหน่อยนะคะ
พี่จะรักหนูเหมือนเดิมไหมจ๊ะหนูก็อยากรู้แบบนั้น จ้า จ้า
น้องดาวเป็นลูกสาว จบชั้นม.โรงเรียนบ้านหนอง โรงเรียนบ้านหนอง คุณพ่อขายไร่ขายนาส่งดาวเข้ามาเรียนมหา
น่ารักเกินปุยมุย อยากจะเป็นคนคุยว่าเธอที่รักฉันคงต้องลุย ให้รอก็คงไม่ไหวและถ้าเกิดว่าเธอ
ถ้าอ้วนแล้วแซ่บ ก็ไม่จำเป็นต้องผอม เพราะว่าผอมๆบางคนก็ไม่แซ่บ
ทำตัวให้มันดีๆหน่อยนะนุช ถ้าเราหนีออกจากบ้านไปอ่ะ จะมีปัญญาไปหาตังจ้างคนอื่นเขาหาไหม200,000 300,000อ่ะ ไม่ใช่
ทางบังตาทำมังบังตา สังหังบังตา แม่จงมองมาเห็นมาเห็น
ใจเธอก็เหมือนหมูสามชั้น ที่มีแต่มันไม่มีเรา
แมวนี่เราต้องเลี้ยงกี่ปีเหรอถึงจะกินได้ กะเพราแมวก็น่าอร่อยนะพะโล้แมวก็น่าสน เอ๊ะหรือว่าต้มยำแมวดีอ่ะน่าอร่อยอ่ะน่ากินอ่ะ
น้ำตาขาเบ้า เขารักเต่งนะ ได้ยินไหมจ๊ะเขารักเต่งนะรัก
หิวเข่าหิวเข่าหิวข้าวหิวเข่าหิวเข่าหิวเข่าคอยหิวข้าวคอยหิวเข่าหิวเข่าหิวเข่า
ขอกัดหน่อยได้ไหม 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 ขอกัดหน่อย ขอกัดหน่อย ขอกัด ขอกัดไง
ทำตัวให้มันดีๆหน่อยนะนุช ถ้าเราหนีออกจากบ้านไปอ่ะ จะมีปัญญาไปหาตังค์จ้างคนอื่นเขาหาไหม200,000 300,000อ่ะ ไม่ใช่5,000 6,000นะ ถ้าไม่อยากเสียเงินก็เลี้ยงดูเราดีๆ
ทำหน้าเชิดๆแบบนี้หล่อมะ
โอ้โห หล่อสง่ามากเลย
เหนียงมันจะออกเยอะมะ
ไม่มีเลย V shape มาก
เอออะไรอีกอะไหนแม่บอกว่าจะไม่ถ่ายแล้วไง
ให้ป้าเขาถ่ายนิดนึงนะ ไม่เป็นไรหรอก
เป็นมนุษย์นี่น่ารำคาญนะ เห็นแมวไม่ได้หรือไง
งั้นแม่ไม่ถ่ายก็ได้
จะซื้อมือถือแพงไปทำไมถ้าถ่าย